พี่น้องที่เคารพครับ ผมมาบ้าน หัวหน้าเกรียงไกรไทยอ่อน ซึ่งเป็นอนุกรรมการกองทุนฟื้นฟูจังหวัด อุดรธานี แล้วก็เป็น สมาชิกสภาโอโทษที่จังหวัดหนองบัวลำพูเป็นสมาชิกสภาเกษตร จังหวัดหนองบัวลำพู ถือโอกาสมาเยี่ยมยามถามข่าวเพิ่นมาเล่นน้ำเพิ่นนะครับบ้านเพิ่นอยู่บ้านหนองโดน ตำบลกุดดูอำเภอโนนสัง มาฮอดบ้านเพิ่นแล้วครับผมผมมาเห็นอันนึงแปลกๆตาจังน้อยผมก็เลยถือโอกาส ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับ <coughs> พี่น้อง อาจจะบ่บ่แปลกตาเท่าไหร่นะครับแต่ว่าผมมาเห็นว่าแปลกตา อันนี้เป็นห่านบัก บักโตน
บักฟัก
ห่านบักโตนห่านบักฟักเบิงเบิงเบิง
ระวังนะของอันนี้รุ่น
อืม
<laughs> ยังบ่เบิ่ง
ไม้ที่เพิ่นเอาเอามาเฮ็ด นะครับพุ่นเสา เสาต้นบักใหญ่นะครับพุ่น ไม้ที่เพิ่นเอามา ให้บักโตนบักฟักบักแป้งมันขึ้น มันขึ้นนะครับ ต้นไม้บักใหญ่เลยนะครับผมมาเห็นแล้วผมก็เลย ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งอันนี้มัน อันนี้มันหยังนี่บักฟัก บักแฟง
ฟักฟักฟักเขียว
อันนี้บักแฟง
เขียว
อันนี้บักฟัก
ใหญ่คักหลายจนได้ใส่บันไดไต่ขึ้นเก็บ
<laughs> ฟักเขียว
ใส่บันไดขึ้นไต่ขึ้นเก็บเอา
อืม อืมอืม บันไดขึ้นใต้ขึ้นเก็บหน่วย
อืม
อืม <coughs> มันกำลังที่ออกนั่น กำลังที่ออกกันออกหน่วยนะครับเนี่ยเราปลูกไว้ในทอ แล้วก็ปล่อยให้มันขึ้น <coughs> นะครับปล่อยมันขึ้นไปที่ห้าน ห้านน่ะมิตรไม้เป็นต้น <laughs> แต่ก่อนเขาเฮ็ดตั้งแต่ ไม้ไผ่ไม่เฮ็ดห่านมัน อันนี้เราเฮ็ด อันนี้มันหมากอย่างนอคือเป็นสีแบบนี้เนาะ
นั่นแหละแต่ว่ามันแฮง มันแฮงมันแฮงสิเป็นหน่วยอั่นหน่วยบ่สมบูรณ์
อืมหมากฟักทอง หมากฟักทองสิ <coughs> ผมครับมันกำลังสิขึ้น กำลังสิขึ้นเครือ อืม ไม่หยัง
พี่ยังว่าพี่ เฮ็ดกระด้างไป นู่นเฮ็ดกระด้าง
อ๋อเห็นละ มันได้ออกน้ำ
อืมเฮ็ดกระด้างก็หลาย
อ่ามันก็สิออกน้ำ
เป็นตาเฮ็ดกระด้าง
อ่าอยู่เทิงขอน เทิงขอนมันนี่แม่นเบิดละพุ่นน่ะ แม่นเบิดละอยู่เทิงขอน เลยมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง <coughs> นะครับ เล่าก็เฮ็ดมักย่อง ห่านบักโตนซื่อๆนี่ก็ เอาไม้เป็นต้นขนาดใหญ่ไหมครับมาเห็นนี่
บ่อึดบ่อยากเนาะ
อืม ก็สิงึดก็สิมาถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งนี่ครับ
ถั่วพูสี
นี่บักโตน
ถั่วพูสีสีม่วง
อืม อันนี้เขาเอิ้น
ถั่วพูสีม่วง
แม่นบ่แม่นบักตัวผู้บ่
ถั่วพูถั่วพูสีม่วง
อ๋อแม่นอีหลีมันแก่อยู่บ่มัน
อืม บ่อ่อนๆนั่น
ที่อ่อนๆกินได้
อืมบ่ทันได้แก่ซ้ำอ่อนๆ
อ่า คือหมายถึงว่าเฮาเฮาเอาไปกินได้บ่บัดนี้
ได้มันอ่อนๆอืม
ถั่วพูเนี่ย
อืม
<coughs> นี่ติ
อืมอ่อนๆ
อ๋อมันอ่อนๆอยู่แต่ว่า
นี่บ่ทันได้ใหญ่ซ้ำ
อืมโอ้ในตีมันเป็นสีแบบนี้ อืม นี่ครับ <coughs> ให้พี่ให้น้องเบิ้งนะครับ อันนี้เป็นผู้ห่าน มันธรรมดาเด้อ <laughs> ไม่เป็นต้นขนาดใหญ่นะครับ เห็นห่านนี่ห่านบักโตน ห่านบักอือ ห่านบักทั่วผู้
มาเอาภาพมาเอาภาพมาเอาภาพ
อืม อืม
อืมบัด จะได้เห็น
อืม
จะได้เห็นอันความใหญ่ของข้าง
<laughs> มันนะครับ มันธรรมดาเด่น นี่มันนี่ นี่เขาเอิ้นว่าเฮ็ดมักย่อง กอบก็ว่าคนเฮาน่ะมีเงินบ่ได้มีไม้เฮ็ดเงินงามมีหยังก็ตามนะครับ นี่ไม้เราก็บ่อึดบ่อยากเราก็เฮ็ดไป มีไม้ อืมนี่ ต้นไม้แล้วก็ก้นมาถึงเงาถึงหากถึงหยังมา ไม่เฮ็ดไว้
ประดาบารมีเพิ่น
อืม ครับ ธรรมดานะครับสัตว์โลก มีเงินบ่ได้มีไม้เฮ็ดเงินงามบ่อึดบ่อยากบ่ทุกข์บ่ยาก โบราณเพิ่นว่า แฮงอึดแฮงอยากแฮงทุกข์แฮงแฮงยาก นี่เขาว่า แม่นเบิดเล่าเป็นคนบ่อึดบ่อยากครับ ก็เลยมาไทยพี่ให้น้องเบิ่งนะครับ โอ้ที่เล่ากับบนธรรมดากว้างขวางบริเวณหลาย หลายไร่พอสมควรนะครับ อืมจักสิหลายไร่ส่ำใดก็ก็บ่ฮู้บ่ทันได้ถามเพิ่น ตอนนี้เราเราอยู่ในบ้านผมมาฮอดผมก็เลย ถือโอกาสวิสาสะทายเลย เราเป็นเจ้าของช่อง YouTube เนี่ยเราคงบ่แพงดอก ให้ ทีมงานไทยทำ นะครับดอกไม้ดอกไหล มันนี่ดอกเหลืองๆงามๆครับ
นี่ก็มีผักก็มี
อืม มีเบิดนะครับ เอามีเบิดแนวอยากแนวกิน ทั้งคุณก็มีเอาตะ ซ้ำนี่แหละคลิปนี้ให้พี่น้องเบิ้ง นะครับ ให้พี่ให้น้องเบิ้งนะครับสำหรับคลิปนี้เบิ้งห่านบักต้น โอ้สมองแมน คลิปนี้ให้พี่ให้น้องเบิ้งห่านบักต้นครับ โอ้บักต้นกำลังสิเป็นหน่วยกำลังสิดก หลายอยู่ครับ
น้อยๆก็หลายดอกก็หลาย
อืมหน่อยๆก็หลายกำลังสิเป็น เดี๋ยวฟังทั้งพี่หอยคนต้นนี่เต้น แต่เป็นบักต้น บักต้นสมัยโบราณนี่มันจะต้องเป็นเป็นหน่วยกลมๆอันนี้มันบักต้นสมัยใดเป็นหน่วยยาวคล้ายๆกับบักน้ำนะครับ นี่นะครับให้พี่ให้น้องเบิ้ง นะครับมันเป็นบักต้นแนวใดบุ นี่ครับให้พี่ให้น้องเบิ้งนะครับ นี่ครับ นี่คือห่านบักโตน ห่านขนาดใหญ่ นะครับ นี่บันไดขึ้นเก็บบักโตน <laughs> ย่ำจะได้มาแกงแล้วก็ขึ้นไป นะครับ ที่นี่คือด้วยบักโตน นะครับ ครับพี่น้องที่เคารพครับก็ที่ให้พี่ให้น้องเบิ่งคลิปนี้ครับ คงสิสั้นๆซ้ำนี้ละ ฝากไปถึง ผู้ติดตามของ ท่านเกรียงไกรไทยอ่อนแล้วก็เพจนักทบเพจ ช่องนักรบด่านเถื่อนก็ โปรด กดติดตามให้ในเด้อนี่เป็น ลูกน้องเล่าละมาเยี่ยมยามเล่าแล้วก็มา ถือโอกาสถ่ายทำแล้วก็คา พี่น้องคาทีมงานเล่าลิโตนสงสารกดให้กดติดตามให้ ก็ที่พอได้มีซื้อมีเสียงน้ำมูลนะครับ เอาซ้ำนี่เนาะ ครับผมครับ